โปรรถแรงแห่งปีที่สุดของที่สุดกับ SUV คุณภาพ Honda HRV 1.8e ปี 2016 รถมือเดียวป้ายแดงรถบ้านแท้ๆ เปิดราคาถูกที่สุดในตลาด 399,000 บาทเพื่อนๆ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทครับ คันนี้ได้สีขาวประวัติมือเดียวด้วยนะครับเพื่อนๆ ไมล์แท้นะครับ ไมล์ประมาณ 180,000 กว่ากิโล แต่สภาพรถถือว่านางฟ้าครับ เบาะภายในอยู่ในสภาพพร้อมใช้พร้อมขับขี่ เครื่องยนต์ดีมากๆครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ สีบางๆเดิมๆ ใสๆ ภายในนะครับ ภายนอกเนี่ยให้เปอร์เซ็นต์ประมาณ 90 บวกๆเลยนะครับ ไม่มีประวัติการชนแต่อย่างใด เจ้าของเดิมถนอมและดูแลเป็นอย่างดีครับ ออปชั่นต่างๆทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ใครหา SUV ประหยัดน้ำมัน และได้แบรนด์ Honda ต้องคันนี้ครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกนะเพื่อนๆ ใครอยู่ใกล้ นัดหมายการไปทดลองขับได้นะครับ แล้วค่อยจองนะ ส่วนต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้ครับ นัดหมายกันได้ครับ ต่างจังหวัดก็เซ็นสัญญาจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดครับ ออกรถง่ายๆที่นี่ครับ การบริการมากว่า 20 ปีนะครับ ดูแลและใส่ใจลูกค้าพอสมควรนะครับ ใครสนใจรถสวยๆ รถบ้านได้แท้ ประหยัดเงินในกระเป๋าเนี่ยมากกว่า 70%นะครับของราคารถตอนเป็นป้ายแดงต้องคันนี้เลย HRV ครับ 0885845375